กับทหารเจ้ามาบ่ทันตำรวจท่องเที่ยวเขาไปมอบที่หนึ่งเลยนี่
โอ้ยตำรวจท่องเที่ยวผมรายงาน มื้อใดที่ฮอดนี่ ประมาณเท่าไหร่นะ3 เมตรบ่ ก็มาในพื้นที่ของบ้านท่าบ่อสงครามนะครับ ท่านผู้ว่าปราชญาอุดเพชรวรากรแล้วก็พร้อมคุณนายนะครับ ก็ได้ลงพื้นที่ มอบถุงยังชีพนะครับ
ดูแลตัวเองด้วยนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะ
ก็จะ ได้รับผลกระทบนะครับน้ำท่วม ช้าๆหน่อยด้วยช้าๆหน่อย อันนี้ใช้เรือแล้วบ่ครับ อันนี้เป็นพื้นที่ของบ้าน มาท่วมครึ่งเฮือนเหรอ
เรามีประสบการณ์เรามีประสบการณ์
ก็ ทางป้องกันบรรเทาสาธารณภัยก็ยังคงแจ้งอย่างต่อเนื่องนะครับ คือตอนนี้สถานการณ์
สู้ๆนะคะยายดูแลตัวเองด้วยนะ
ไม่ได้ออกคุณ
โอ้โหท่านผู้ชมครับลุยมากนะครับวันนี้ ทีมงานนครพนมทันข่าวนะครับพร้อมกับท่านผู้ว่า โอ้โหต้นช้ำ
ถนนนี่
โอ้มาซาเนาะปีนี้เนาะ ไอ้วินอยู่บ่ฮัน ปีที่แล้วนี่เหลือประมาณ 50 เซนเนาะ เลิกอยู่ได้นี่
บ่ปานใดเพียงแอว มันเลิกแต่อยู่พุ่น
เท่าเอว ประมาณเมตร ประมาณเมตรกว่าเนาะ
คุณป้าเดี๋ยวมาหา
ตอนนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ในพื้นที่
อยู่นะคะ
เหมือนแถว เวียดนามเลยผมไปเวียดนามก็มีเรือมีที่นั่งมีอะไร
หลังนี้ชอบหลังนี้ก็ชอบ ยากเหรอ ระวังดูแลตัวเองด้วยนะ
เอาหันหน้านิดนึงครับหันหน้านิดนึงหน่อยครับ โอ้ ครับผม
อยู่กับคุณยาย
ไอ้ตัวน้ำตาลที่อะไร
ไม่รู้ว่าสัญญาณชัดเจนดีไหมครับท่านผู้ชมครับ เห็นชาวบ้านบอกอีกประมาณสัก2 เดือนนะครับของน้ำ จอห่มซะก่อนนะจึ้งๆนะ โอเคครับ
มาเนี่ย3 วันเนี้ยอีกเดือน
ปลากันเน่ามาแล้ว
กาชาติยิ่งเกิบ